ปีใหม่
ทหารใหม่ โอกาสใหม่
โอกาสใหม่เปลี่ยนความคิด
Okay.
แนวคิดใหม่ๆ หลังจากปีใหม่แล้ว เป็นทหารสองปี ยังไงก็ไม่เสียโอกาส
มีอะไรบ้างพี่
สมัครทหารออนไลน์ เนี่ย ไม่เกิน 28 มกราเนี้ย สามารถเลือกลงหน่วยใกล้บ้านได้ ดีไหม ดีครับ ถ้าเราอยู่จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษค่ายทหารก็มีสามารถเลือกลงได้
K.
แต่ถ้าเราจับเราไม่สามารถเลือกที่ลงได้ ถ้าแฟนเองอยู่เชียงใหม่อยากไปหาแฟน เลือกลงที่เชียงใหม่ได้เลย ดีป่ะ
ดีเลยครับ
อ่าและสำหรับเรื่องการศึกษา ผลที่จบแค่ป .6 ป .4 ม .3 หรือมีวุฒิม .6 ที่อยากต่อปริญญาหรือ ปวช ปวส สามารถเรียนต่อได้เลย ยันจนถึงปริญญาเอกโดยไม่ต้อง drop ใครเรียนปตรีมาแล้ว drop ไว้ ไม่ต้อง drop แล้ว ดีไหม
ดีครับ
และสำหรับทหารนี่ในปีใหม่นี้ เขาจะไม่หักค่าประกอบเลี้ยง เขาจะให้เงินเดือนเต็มแล้ว ดีไหม
ดีครับ
และเมื่อเราเข้ามาเป็นทหารแล้ว ยังมีการฝึกวิชาชีพไปในตัวด้วย และมีการรับรองคุณวุฒิให้กับน้องๆพลทหารที่จะปลดดีไหม
ดีครับ
และสำหรับคนที่อยากรับราชการต่อ ไม่ว่าจะเหล่าทัพไหนนะครับ มีโควต้า 80%เขาเอาจากพลทหารกองประจำการ และยังแค่นั้นไม่พอตำรวจ ตำรวจยังเปิดรับสมัครอีก ให้จำนวน 1,000 อัตราเลยนะครับ ดีไหม
ดีครับ
และน้องๆ สามารถสมัครพลทหารไปเรื่อยๆ จนถึงอายุ 30 ปีเลยนะ และได้รับเงินเดือนเต็มด้วยสำหรับปีใหม่นี้นะครับ คนที่จะอยู่ถึง 30 ก็เพราะว่าอะไร อยากเรียนจบ อยากได้วุฒิเห็นไหม ดีไหม
ดีครับ
แล้วก็อยากฝากน้องๆนะครับ ทั่วทุกมุมของประเทศไทย
Okay.
เข้ามาเรียนรู้ในการรับราชการทหาร เพื่อต่อเป็นวิชาชีพให้กับเราได้ เป็นทหารอาชีพ ปีใหม่ทหารใหม่
ปีใหม่ทหารใหม่
โอกาสใหม่
โอกาสใหม่
ว้า